ซี่กินจ้ะทุกคนปลูกใส่ ปลูกใส่พระถาด <laughs> พระถาดใส่บ่ได้แล้วล่ะจ้ะ ย่านไก่เคียถูกปลูกใส่พื้นจังสิไก่ นี่ค่ะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้ะ มักเคียจ้ะทุกคน ผักชีลาวยายตอก็กินเนี่ยจ้ะทอดสิเบิดแล้วล่ะจ้ะทุกคนนี่ก็มันต้นพริกขาวกำลังงามจ้ะ อันนี้ก็แม่นอันบักฮุง หดสวนไปนำ หดหญ้าไปนำจ้ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่น โอน มาชมสวนยายต่อกันนะคะ เจ้านี่เลยจ้าฟักทองยายต่อ กำลังออกหยอดจ้ะต่อหยอดกำลังเท้าเครือเลยจ้ะทุกคน จ้ะกำลังเท้าเครือ กำลังงาม เจเอาอะไรเอาใจเตฝุ่นจ้ะใส่ปุ๋ยน้อยเดียวพี่น้อง หดสวนไปนำก็หดหญ้าไปนำ หญ้าแรงเนาะทุกคนเนาะหญ้าก็อื้อมักเคียจ้ะทุกคน ผักชีลาวยายตอก็กินเนี่ยจ้ะทอดสิเบิดแล้วล่ะจ้ะทุกคนนี่ก็มันต้นพริกขาวกำลังงามจ้ะ อันนี้ก็แม่นอันนี้ด้วยจ้า คลิปหน้าจังรอชมใหม่จ้ะทุกคน นี่ด้วยจ้าฟักทองยายต่อ กำลังออกหยอดจ้ะต่อหยอดกำลังเท้าเครือเลยจ้ะทุกคน จ้ะกำลังเท้าเครือ กำลังงามบักฮุง หดสวนไปนำ หดหญ้าไปนำจ้ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่น บักฮุง หดสวนไปนำ หดหญ้าไปนำจ้ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่น เท้าเครือจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่นบักพริกยายต่อกับว่าท่านงามปานนี้ดอกจ้ะ อืม ไปเบิ่งด้วยกันอย่างมันเอื้อเลยจ้ะ พามาชมสวนยายต่อเด้อทุกคน กำลังเขียวงามเลยจ้ะทุกคนเห็นไหมจ้า มะเขือ มะเขือก็กินหน่วยไปแน่แล้วล่ะจ้ะมันก็เป็น บักฮุง หดสวนไปนำ หดหญ้าไปนำจ้ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่น สวยงามๆเลยจ้า เห็นไหมจ้ายังบ่ทันหดอันนี้ก็แม่น ผักซี่กิน ดอกแค่จ้ะโอ้กินได้ตลอดเลยดอกแค่ยายต่อตัวนี้จ้ะทุกคน จ้ะบักเขือกำลังงาม เห็นไหมคะ ฟังผลเป็นหน่วยแล้วแต่หมดฟังนี้ยังท่านเป็นหน่วยจ้ะนี่ กำลังจะออกดอก นี่จ้ะ กำลังจะออกดอกเลยค่ะทุกคนมะเขือ มะเขือก็กินหน่วยไปแน่แล้วล่ะจ้ะมันก็เป็น เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วด้วยจ้ะ ปลูกใส่กระถางกินน้ำ ย่านไก่มาเคลียร์จ้ะ นี่ ย่านไก่มาเคลียร์ แต่เป็นอากาศเย็นเย็นจ้ะทุกคน ว่าสิมาหดสวน น้องพ่ท่านหดจะถ่ายคลิปก่อน <laughs> มันหนาวเด้อพี่น้องเย้เย็นขนาดเลยจ้ะ นี่จ้ะกำลังจะออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้า กำลังงามเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีฟังผลเป็นหน่วยแล้วแต่หมดฟังนี้ยังท่านเป็นหน่วยจ้ะนี่ กำลังจะออกดอก นี่จ้ะ กำลังจะออกดอกเลยค่ะทุกคนมะเขือ มะเขือก็กินหน่วยไปแน่แล้วล่ะจ้ะมันก็เป็น มันก็เป็นจะนี่แม่นมะเขือรุ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เงินพริกขาวจ้ะนี่ พริกขาวกำลังงาม จ้ะกำลังงาม เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วได้จ้ะ ปลูกใส่กระถางกินน้ำ ย่านไก่มาเคลียร์จ้ะ นี่ ย่านไก่มาเคลียร์ แต่เป็นซี่กินจ้ะทุกคนปลูกใส่ ปลูกใส่พระถาด <laughs> พระถาดใส่บ่ได้แล้วล่ะจ้ะ ย่านไก่เคลียร์สุกปลูกใส่พื้นจังสิไก่ต้นหอมปลูกก็จะกินใบมันเนาะจ้ะทุกคนเนาะ จ้ะผักซี่ก็มี นี่ก็ต้นมะฮุ่งกำลังงามเลยจ้ะทุกคนฟังผลเป็นหน่วยแล้วแต่หมดฟังนี้ยังท่านเป็นหน่วยจ้ะนี่ กำลังจะออกดอก นี่จ้ะ กำลังจะออกดอกเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วได้จ้ะ เจเอาอะไรเอาใจแต่ฝุ่นจ้ะใส่ปุ๋ยน้อยเดียวพี่น้อง หดสวนไปนำก็หดหญ้าไปนำ หญ้าแรงเนาะทุกคนเนาะหญ้าก็อื้อเท้าเครือจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่นบักพริกยายต่อกับว่าท่านงามปานนี้ดอกจ้ะ อืม ไปเบิ่งดูกันเนี่ยมันก็เป็นจะนี่แม่นมะเขือรุ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็แม่นพริกขาวจ้ะนี่ พริกขาวกำลังงาม จ้ะกำลังงาม เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วได้จ้ะ เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วได้จ้ะ สวยงามๆเลยจ้า เห็นไหมจ้ายังบ่ทันหดอันนี้ก็แม่น ผักซี่กิน สวยงามๆเลยจ้า เห็นไหมจ้ายังบ่ทันหดอันนี้ก็แม่น ผักซี่กิน ปลูกใส่กระถางกินน้ำ ย่านไก่มาเคลียร์จ้ะ นี่ ย่านไก่มาเคลียร์ แต่แม่นพูน มาชมสวนยายต่อกันนะคะ สวยๆก็เป็นจะนี้แม่นมะเขือรุ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เงินพริกขาวจ้ะนี่ พริกขาวกำลังงาม จ้ะกำลังงามนี่ด้วยจ้า คลิปหน้าจังรอชมใหม่จ้ะทุกคน เด้อจ้ะ พามาชมสวนยายต่อเด้อทุกคน กำลังเขียวงามเลยจ้ะทุกคนเห็นไหมจ้า นี่เลยจ้าฟักทองยายต่อ กำลังออกหยอดจ้ะต่อหยอดกำลังเท้าเครือเลยจ้ะทุกคน จ้ะกำลังเท้าเครือ กำลังงามบักฮุง หดสวนไปน้ำ หดหญ้าไปน้ำจ้ะ แต่ทั้งสองอย่างเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็เมียน เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วด้วยจ้ะ เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า อู้น ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วด้วยจ้ะ มะเขือ มะเขือก็กินหน่วยไปแน่แล้วล่ะจ้ะมันก็เป็นต้นหอมปลูกก็จะกินใบมันนะจ้ะทุกคนเนาะ จ้ะผักชีก็มี นี่ก็ต้นมะฮุงกำลังงามเลยจ้ะทุกคนนี่เลยจ้าฟักทองเยต่อ กำลังออกหยอดจ้ะต่อหยอดกำลังเท้าเครือเลยจ้ะทุกคน จ้ะกำลังเท้าเครือ กำลังงามเลยจ้ะ จะได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ นี่ก็เป็นต้นซี่กินจ้ะทุกคนปลูกใส่ ปลูกใส่พระถาด <laughs> พระถาดใส่บ่ได้แล้วล่ะจ้ะ ย่านไก่เคียสุกปลูกใส่พื้นจังสิไก่ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดียามเช้า โอ้ตะเวนกำลังสิขึ้นพี่น้อง จ้ะมักเคียจ้ะทุกคน พวกซีลาเยตอก็กินเยอะจ้าทอดสิเบิดแล้วล่ะจ้ะทุกคนนี่ก็เป็นต้นพริกขาวกำลังงามจ้ะ อันนี้ก็แม่นอันมันก็เป็นจะนี้แม่นมะเขือรุ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็แม่นพริกขาวจ้ะนี่ พริกขาวกำลังงาม จ้ะกำลังงาม ดอกแค่จ้ะโอ้กินได้ตลอดเลยดอกแค่ยายต่อตัวนี้จ้ะทุกคน จ้ะมะเขือกำลังงาม เห็นไหมคะ คุณ มาชมสวนยายต่อกันนะคะ เจอนี่ด้วยจ้า คลิปหน้าจังรอชมใหม่จ้ะทุกคน นี่จ้ะกำลังจะออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้า กำลังงามเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีสำดอกแค่จ้ะโอ้กินได้ตลอดเลยดอกแค่ยายต่อตัวนี้จ้ะทุกคน จ้ะบักเขือกำลังงาม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะกำลังงามหญ้าก็งาม มะเขือก็งามจ้า พูน ส่วนผลเป็นหน่วยแล้วได้จ้ะ มักเคียจ้ะทุกคน พวกซีลาวยายต่อก็กินเนี่ยจ้ะทอดสิเบิดแล้วล่ะจ้ะทุกคนนี่ก็มันต้นพริกขาวกำลังงามจ้ะ อันนี้ก็แม่นอันอากาศเย็นเย็นจ้ะทุกคน ว่าสิมาหดสวน น้องพ่ท่านหดจะถ่ายคลิปก่อน <laughs> มันหนาวเด้อพี่น้องเย้เย็นขนาดเลยจ้ะซี่กินจ้ะทุกคนปลูกใส่ ปลูกใส่พระถาด <laughs> พระถาดใส่บ่ได้แล้วล่ะจ้ะ ยานไก่เคียสุกปลูกใส่พื้นจังสิไก่เท้าเครือจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่นบักพริกยายต่อกับว่าท่านงามปานนี้ดอกจ้ะ